มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศให้นางสาวไทยพงศธรจริงพ้นตำแหน่ง เหตุประพฤติไม่เหมาะ ราชกิจจานุเบกษาลงประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ผู้พิพากษาสมทบ ในศาลเยาวชนและครอบครัวพ้นจากตำแหน่ง มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้วยสำนักงานศาลยุติธรรมได้มีคำสั่งให้นางสาวไทย พงศธรจริง ผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมในการประชุมครั้งที่ สิบทับสองห้าหกแปด เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิจารณาแล้ว มีมติเห็นว่าการกระทำการไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบ และประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่การพิจารณาคดี ที่อยู่ในอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวตามมาตรา ยี่สิบสี่ วงเล็บ ห้า แห่งพรบศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ